มี บักพริก หอม แห้ง ตะไคร้ใบบักกูด แล้วก็เกลือผสมลงไปครับอันนี้ ตำเครื่องพนาครับมื้อนี้เดี๋ยว สายันวันลุงพันสีผ้าพี่น้องมากินอ่อมหนูน้ำกันนะครับหนูแท้เด้ว่าหนูปากแดง แต่ว่าตัวหนูกะบ่ใหญ่หรอกครับ สีซ้ำๆหนูทองขาวนี่แหละ อืมซ้ำๆหนูทองขาว ปลานี่ก็ยังแพงอยู่ คือพอทางบ้านเฮาเนาะ จะมันถือครับ อันนี้ก็จะเป็นผักขั้นจองครับพี่น้องครับผักขั้นจอง อันนี้ก็สิเป็นอ่า หอมสด ส่วนนี้ก็เป็นผักซี่นะครับผักซี่อันนี้ก็จะเป็นอ่า กะเพรา กะเพรา อันนี้คือเตรียมกระทะแล้ว เตรียมกระทะ สิว่ามันเป็นตัวเราถึงว่าสับบ่โดน
บ่แล้ว
ง่าย
ขึ้นหนึ่งใกล้เลย
สิอ้อมเป็นตัว พี่น้องครับคือขั้นตอนการสับนี่สิ สิบ่ทายพี่น้องมึงเนี่ย บางคนว่าเป็นหยัง สายยันแล้วสับหนูว่าเป็นบ่มันบ่แม่น ยากกดยากเกียนครับ ยากกดยากเกียนของ YouTube นี่ละ สิว่าเห็นมีดเห็นนั่นเห็นนี่สิว่าไปอีก แนวนั้นแนวนี้ เอา เสียวลงไปก่อนครับตอนนี้
หนูนี่สีกสีกก็เลย
หนูสิสีกเอา
แม่น
อืม
ก็มีดสับ
เออ
ผิดกฎ
พิษแล้วลงไปกับลงไปปรับกับติด แดง ติดเหลือง ยาก
โอ้ยบักล่างถ้วยอยู่ใส่เนาะ
ผู้อยากตั้งแต่มักผู้สาวนี่ ห่วย แทนที่มักสาวเราสิมัน มันมาแมนแบบที่นี่ มักสาวเราสีข้านแต่งแต่ตัว อืม แต่ทางไหนบุ สงสัยเพิ่นเฝ้าหน้าร้านบ่
เก็บแม่นค่าน้ำมันซะบ่
<laughs> สงสัยเฝ้าหน้าร้าน เดี๋ยวครับก็สิซับหนูมาที่นี่
เฝ้าแล้วหน้าร้านเฝ้าอีพอแล้วตัว
เฝ้าแนวอื่น
ใส่หักไฟแสงสีเลยดิ
ห่วย งานไปทางไหนแม่
ฮะ
บ่ได้กินน้ำแดงสิ
โอ้บ่ บ่ไปซักผ้า
ไปซักผ้า
แล้วแล้ว
เออ เอาแท้เนาะเมียเนาะผู้อย่างเนาะบ่เหลือปีนี้เห็นบ่ จังไรก็เอา อืม กินกุมารแดงโอ้กิน ไอ้น้ำแดงปานกุมารทองเถอะเนาะบัดนี้นี่ หักออกอีกแน่มันหนาวแน่อยู่เด้เห็นว่าก็เลย อืม หนาวแน่อยู่ นี่แหละครับพี่น้องครับอยู่ กัน ขอรอสี่คนนี่ละ อืม มื้อนี้น้องเฮียงเพิ่นกลับไปโรงเรียนครับมื้ออื่นก็สิไปจัดงานวันเด็กที่ เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า ผู้ใหญ่ในวันนี้คือผู้เฒ่าในวันหน้าครับ ผู้เฒ่าในวันนี้คือ อหย่างในวันหน้าผู้อย่าง
จักแล้ว
<laughs> จักเร็วดิ จักเร็วดิ เอาใส่อีกจักหน่อยเออมันลุก เสียงพระเทศมาแต่ทางใดบุพี่น้องฟังว่ามันสนุกวาวที่สันดอก ไม่มาอยู่นี่ โดนคักแล้วจังไดบ่เคยได้ยินสนุกวาวอยู่เสียปีกายก็บ่ได้ยินปีก่อนก็บ่ได้ยิน เอา เอาเอ้ย โคตรเถอะวะ คือแข็งแรงตายมันถึงมึงนี่แม่ ซับแล้วสิได้ประมาณนี้นะพี่น้องครับหนูตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่ากินบ่หมดดอก จะจะเบิ่งขั้นตอนเพิ่น สิเฮ็ดต่อนะครับ มันเฮ็ดต่อดอก สิ เฮ็ดหนู บัดที่นี้ครับเดี๋ยวอ่าพี่น้องครับมันมีคอมเมนต์เข้ามาในคลิป ผมหลายคอมเมนต์อยู่นะครับอ่าแต่ว่า อ่าเกี่ยวกับเรื่องแฟนใหม่ของสายันเพิ่นนี่ล่ะแล้วก็บางคนก็ถามว่าอาจารย์เพิ่นเป็นคนจังหวัดใด นะครับเพิ่นเป็นคนจังหวัดใด ถามมาหลายคนอยู่ แฟนใหม่แท้บ่จังซั่นจังซี่ก็ถามมานะครับมื้อนี้ก็เลยสิ สิเว้าให้พี่น้องฟังให้เพิ่นเว้าให้ฟังครับ ผมก็ตอบว่าเพิ่นเป็นคนบริคำชัยเห็นว่ายัน เป็นคนเป็นสาวบริคำชัยแล้วถามว่าติดต่อกันมาตะดวนไปนี่ก็ต้องต้องต้องถามผู้นี้ครับว่าเพิ่นเพิ่นคุยกันทางเฟซทางหยังแล้วมื้อนั้นเพิ่นแวะมายามพี่น้องเพิ่นนะครับมายามพี่น้องเพิ่นอยู่อ่า อ่าบึงกาฬนะครับ อยู่บึงกาฬ เลยไปหากันนั่นแหละนะครับ ส่วนว่า อ่า ที่แต่งกันมือไหนนั่นกะต้องถามผู้นี้ครับ ต้องถามผู้นี้ ว่าคนฟังเนี่ยคนบริคำใช้ คบกันมาแต่ถึงตั้งแต่อยู่ปสองคุณหันดอก อืม
สงครามโลก
<laughs> ครับพี่น้องครับ กะ สรุปแล้วก็คือติดต่อมาโดนแล้วมั้ติดต่อมาโดนแล้ว
แต่เมียหนีพุ่นละ
เออติดต่อมาตั้งแต่อ่าเมียหนีครับเขาก็บ่อยากไปเบ้าถึงอีกนะครับอืมเอาพี่น้องก็สิ จังทะเลาะฟังข่าวกันอีกต่อไปก็แล้วกันนะครับทั้งผมอาจจะบ่ใครได้อัปเดตนะครับบ่ใครได้อัปเดตเรื่องนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเพิ่นก็ให้เพิ่นอัปเดตอัพหนังเพิ่นไปนะครับ อ่าอันพูดแต่ว่าน้องเขาเป็นคนบริคำใช้ครับพี่น้องครับ อืม อายุห่างกันปานฟ้ากับดินพุ่นละ อืม ห่างกับพ่อเป็นหยังหรอกเนาะ
ก็
ให้
กล้าเอาก็กล้าเอาเขา
<laughs> ก็สิเอา
อาศัยพ่อได้เขาจูงขวมทาง
จูง
ไปขี่ไปเงี้ยว
มันก็ดีจังซี่ล่ะคือได้เมียเด็กน้อยเขาสิจูงเฮาความทาง
อืม
พาข้ามทางยามบ่แม่นทางมาลายอ่ะมาลายสิได้พาข้ามคือเก่า อ่าอีกอย่างหนึ่งยามพี่แล้วได้จมฉี่จมเหี่ยวเฮานี่แหละมันบ่
โจมอีพออยู่ตัว
<laughs> ลูกนี่ มันจักหน่อยมันก็ใหญ่เป็นบ้าวเป็นหยังขึ้นมาแล้วมันก็ โลกส่วนตัวเด้บัดที่นี่น้องยังก็เลย เออมันสิมากอดมาหอมพอคือเก่าว่าจะน้อยขึ้นปหกขึ้นมหนึ่งนี่ก็ห่วย มิฉะนั้นก็ต้องหาคนบอกง่ายซะเอาเมียเนี่ยไปถาบถ้าให้เบิ่งเจ้าของเวลาเจ็บเวลาป่วย อืม
ทางเส้นละทางบ่เบิ่งจักอีดอก
<laughs> ถ้าลองเบิ่งนะครับพี่น้องครับถ้าลองเบิ่งน้องตุ้ยนี่ล่ะครับน้องตุ้ยสิเป็นจังได ตอนนี้ก็ ขั้นตอน คือสิขัวก่อนคือจังไดนี่คือเห็นสิคือว่าใส่น้ำมาทีนี้
บ่ทันได้ใส่
บ่ทันได้ใส่
คนเผือก็เหี่ยวใส่เอา
ใจลอย
เออ
ใจลอย อืม มันอาจจะเป็น เนื้อคู่ที่แท้จริงก็ได้เนาะอาจจะเป็นคนสุดท้ายเห็นว่าประกาศแล้วฉันจะรักเธอเป็นคนสุดท้ายแล้ว
อืม
เธอจะดีจะร้ายอ๋อ พี่น้องครับสามารถกินอ้อมหนุ่มกันเด้อครับ เบาเนื้อหัวมวนกันไปน้ำอันนี้คือ ตอนนี้
หัวหอมซะก่อน
สิลงไปแล้วมีบักพริกครับบักพริกหอมแดงแล้วก็มะกรูดนะครับแล้วก็ไอ้ตะไคร้หรือว่าหัวสิงไคร้บ้านเฮานะครับ มื้อนี้เพิ่นสิอ้อมเองครับเดี๋ยวสายันเพิ่นสิอ้อมเอง ธรรมดาก็สิให้ผู้ลังคนผู้ละมาอ้อม
อืม
แต่ว่าผู้ลังคนหันอ้อมแล้วมื้อนี้เขาเจ้าก็เพิ่นก็บ่อยากอ้อม
บ่
เพิ่นบ่อยากเฮ็ด
ว่าเฮ็ดญาติพี่น้อง
<laughs>
เราจะขาวงตระกูล
โอ้หันเฮ็ดสิสิว่าเฮ็ดญาติพี่น้องบ่อยากฆ่าผู้ตระกูลว่าติ
อืม
อ๋อ ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวถามมากินข้าว ง่ายเหมือนกัน มื้อนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้ละมันยาวแล้วจะใครอย่างเนี้ยกระจอกกระแจกว่ากันทิมนาแล้วกันอยู่ดีไม่แห้งสุขุมก้นครับความเจ็บยะสะได้ความไข่ยะสมีครับแซ่บนี่เพราะว่าเพิ่นสิใส่น้ำปลาแดดไทยคั่ว
แซ่บแท้แน่นอน แม่น
อ่าน้ำปลาแดดไทยคั่วนี่นี่เพิ่นสิใส่น้ำปลาแดดตัวนี้ลงไปครับพี่น้องอืมน้ำปลาแดดไทยคั่ว อืม ความเจ็บยะสะได้ความไข่ยะสมีนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนสะดวกใส่ง่าย ก็จำเป็นต้องไปเปิดไหออก
โดย
ไล่แมงวัน
โดย
โจก อืม เอามาที่นี่ ตอนนี้ลงลงไปสิกะเพรา
เอา
เออกะเพรานะครับ เบิ่งเอาเด้อน้องตุ้ยเอ้ย กันเห็น ผัวอีหลา <laughs> กำลังเห็นกับเขากันเลย <laughs> เพิ่นกลับบ้านเพิ่นครับแปลบุญ
เมื่อใดเนาะสิมาเฮ็ดสู่กิน
เมื่อใดน้องเสียมาเฮ็ดสู่กิน <laughs> เอาพี่น้องครับ
เอ๊ะก็บอกสิล่ะ
อืม
เก็บบ่ให้อ้ายยาก
อืมอืม
เฮ็ดสู่อ้ายกิน
บัดได้มาแล้วพันเป็นแนวอื่น
กูนี่ก็เฮ็ดให้แดก
บ่ละบ่ละ บ่บ่เวลาสิว่าเป็นสั่งก็ได้เฮ็ดไปเหมา คนเฮามันนิสัยบ่คือกัน เอาเป็นว่าพี่น้องครับ เดี๋ยวจะได้มีการอ่าข่าวดีจังไดมื้อใดสิบอกพี่น้องดอกครับ เอาไว้เท่านี้ละมื้อนี้เอาให้เพิ่นเฮ็ด ต่อไปซะเพิ่นก็สิใส่น้ำปลาแดกใส่หยังตามสูตรเพิ่นนั่นล่ะ บางคนว่าโอ้ยอย่ามาถ่ายเบิ่งถอดสายหนูซื่อๆเพิ่นก็อ้อมเป็นดอกกะ บ่เจตนาสิถ่ายหนูหรอกครับ แต่ว่ากำลังสิถ่าย อ่าเว้า ตอบให้พี่น้องหายของใจที่คอมเมนต์เข้ามาว่าแฟนใหม่ของสายัณห์เป็นผู้ใดเป็นคนทางใดอ่าก็ตอบพี่น้องฟังแล้วไปแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ